ผมอยู่ที่จุดชมทะเลหมอกนะครับ ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา จังหวัดนราธิวาสครับ ตอนนี้เวลา หกโมง หมอกกำลังขึ้นสวยมากเลยครับ เดี๋ยวลองดู
จุดชมทะเลหมอกสองแผ่นดินไทยมาเลเซีย ตั้งอยู่ระหว่างที่ทำการเขตรักษาพันธุ์กับสถานีวิจัยนะครับ มีป้ายบอกที่ชัดเจน ใช้เวลาเดินทางจากที่พักไม่ถึง ห้า นาที และที่เห็นไกลสุด ตรงกลางระหว่างหุบเขานั้น คือแผ่นดินมาเลครับ
เช้านี้นะครับ เราต้อง ดื่มกาแฟกันหน่อย จะได้ไปทำงานต่อ ผมใช้กาแฟของ signature ของ Stinkbug รักตะลอน ตาตื่น ที่ฮาลาบาลานะครับ นอกจากเราจะสามารถเข้ามาดูนกได้หลากหลายชนิดนะครับ ก็ยังมี เส้นทางสำรวจศึกษาธรรมชาตินะครับ หลายๆเส้นทาง ขณะนี้ผมอยู่กับพี่ดีเลกนะครับ เดี๋ยวรบกวนถามพี่ดีเลกนะครับสำหรับเส้นทางนี้เรียกว่าเส้นทางอะไรครับพี่
อ่าอ่าเทลห้าร้อยครับ
เทลห้าร้อยนะครับ เส้นทางนี้จะจะมีอะไรบ้างครับ
ก็ส่วนมากจะเป็นไม้ระดับล่างพื้นล่างไม่ใช่เหมือนไม้โตใหญ่
ครับ
มีมีการดอกมีอย่างเช่น
อ๋อ ครับ
ไม้เอ่อ
อย่างต้นนี้เหมือนต้นนี้
ออีเก้งนี่ออีเก้งเนี่ยเนี่ยก็ถือว่า
อ๋อครับ
ก็มีมีหลากหลาย
ครับ
ส่วนมากจะเป็นไม้ระดับล่าง
ครับ
ของต้นนี้
ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าในเทลห้าร้อยจะมีเอ่อพันไม้อะไรกันบ้างนะครับ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติเทรลห้าร้อยนั้นเป็นเทรลสั้นๆ อยู่ใกล้กับสถานีวิจัย เหมาะสำหรับศึกษาเกี่ยวกับพันธุ์พืชต่างๆ เส้นทางเดินง่ายครับ แต่อย่างไรก็ดี การเข้าพื้นที่ของฮาลาบาลา เนื่องจากมีความเปราะบางทางธรรมชาติอย่างมาก จึงต้องทำการขออนุญาต และมีเจ้าหน้าที่นำทาง เพื่อให้คำแนะนำและคอยดูแลความปลอดภัยนะครับ
เฟิร์นผ่านมาเห็นเฟิร์น ลายสวยๆนะครับก็สอบถามจากพี่เจ้าหน้าที่นะครับอันนี้คือเฟิร์นตีนตุ๊กแก ตัวนี้จะอยู่ในร่มจะสังเกตว่า ลายของตัวเฟิร์นเนี่ยเหมือน มันละเอียดยิบเหมือนลายกระหนกเลยนะครับ คือค่อนข้างสวยสะดุดตาเลยแหละ อันนี้ใบจะสีเขียวตอนอยู่ในร่มเดี๋ยวเรามาดูใบที่เวลาโดนแดดนะครับว่าสีมันจะเป็นแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นเฟิร์น ตีนตุ๊กแก เหมือนกันกับ กอเมื่อกี้นะครับแต่ว่า กอนี้ก็จะอยู่รับแดดจะสังเกตว่า ใบก็จะคลี่ออกมาหมดเลยนะครับ ซึ่ง ตัวที่อยู่ในร่มเนี่ยใบก็จะเรียงซ้อนทับกัน แต่อันนี้ค่อนข้างจะคลี่ออกมาแล้วก็มีสีที่แตกต่างกว่าที่ปลายใบจะออกเป็นสีฟ้าๆชมพู ก็ให้ความ แตกต่างกับกอเมื่อกี้ครับก็สวยไปอีกแบบนึง
ความโดดเด่นของเส้นทางนี้ ส่วนมากจะเป็นพันไม้พื้นล่างที่เกิดตามธรรมชาติแถบนี้นะครับ แต่ก็มีบางส่วนที่ได้นำพืชจากจุดอื่นของป่าฮาลาบาลาที่เข้าถึงได้ยาก หาชมยาก มาปลูกไว้ที่นี่เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษาด้วยครับ
ในเส้นทางนี้นะครับก็มีต้นไม้หายากอีกชนิดหนึ่งครับก็คืออันนี้คือปาล์มบางศูนย์ที่เห็นอยู่สูงข้างหลังนะครับ เป็นต้นไม้ที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณเก้าร้อยเมตรนะครับ ค่อนข้างหายากแต่ก็ได้มีการนำลงมาเพื่อใช้ไว้สำหรับศึกษานะครับนะครับ ต้นใหญ่มาก
และสำหรับป่าบาลา ไม่ใช่แค่พืชพันธุ์เท่านั้นนะครับ แม้แต่สัตว์ แมง หรือแมลงของที่นี่ ก็มีเอกลักษณ์ที่แปลกตากว่าป่าอื่นที่เราเคยพบมา
หลายๆพื้นที่ในป่าที่ผมเคยไปมานะครับเอออย่างเช่นภูเขียวก็จะมีไส้เดือนตัวยาว แต่สำหรับที่ฮาลาบาลานี่ จะสังเกตเห็นนะครับ กิ้งกือตัวนี้ดำแล้วก็ยาวใหญ่มากนะครับ เราจะเห็นถึงความสมบูรณ์ของป่าที่นี่นะครับทำให้สัตว์สามารถเติบโตได้ถึงขนาดนี้ครับ ยาวมาก เดี๋ยวจะปล่อยไปก่อนเดี๋ยวมันจะตาย พี่ครับที่เห็น ห้อยๆอยู่ข้างบนนั่นอะไรครับพี่
อ่าอะไรนะก็เรียกภาษาบ้านก็ ปลวกชนิดหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วชนิดนี้มันจะไม่อยู่พื้นดิน มันจะขึ้นอยู่ข้างบนเหมือนตามบ้านอะไรก็มีนะแต่ว่า
อืม
มันยังไงอ่ะที่ ที่เขาเอาไปทำอาหารปลาให้ให้สัตว์อะไรพวกนี้มันจะมีเข่ง
อ๋อคือปลวกชนิดหนึ่ง
อ่าใช่เป็นปลวกชนิดหนึ่ง
ครับขึ้นทำรังอยู่ข้างบน
ใช่ใช่เหมือนบนบ้านอะไรก็มีนะแต่ก็จะอยู่แถวบริเวณแต่พื้นล่างมันจะไม่อยู่เพราะตัวมันจะเล็กแต่ดูดำ
อืม อ๋อ ครับ อ๋อครับจะชอบขึ้นไปอยู่ข้างบนจะมากกว่า
อ่าใช่
นี่คือสนสามพันปีนะครับ เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างหายาก แล้วก็อยู่บนที่สูง ก็ได้เก็บเอามารวบรวม ปลูกไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ผู้ที่สนใจศึกษาธรรมชาติได้ดูนะครับว่าอันนี้เป็นสนสามพันปี ลักษณะเป็นแบบไหน ครับก็สิ้นสุดสำหรับการเดินเทรลสั้นๆ ในตอนนี้ครับสำหรับเทรลห้าร้อยนี้ ก็จะสังเกตว่าที่นี่เป็นแหล่งรวบรวมพันไม้จากที่สูงครับสำหรับผู้ที่สนใจ ก็จะมีพันไม้หายากๆ เช่น ปาล์มบางศูนย์นะครับ หรือว่าจะเป็นสน สามพัน ปี ไว้ให้สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยเข้ามาดูในนี้ได้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้ว อาจจะต้องไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเราจะเข้าไปเที่ยวน้ำตกกันครับ ตามมาครับ
ในช่วงหน้า ไม่ได้มีแค่น้ำตกสวยๆเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับ